นำวิธีการใช้สูตรนะฮะในการคำนวณน้ำมันคอมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้าใครเคยเห็นสูตรผ่านๆนะฮะ อันนี้ก็จะมีเป็นแท่งกราฟนะครับ มี D กับมี S นะครับ อันนี้คือกรณีถอดคอมเก่านะครับ คอมแอร์เก่านะอีกแท่งหนึ่งก็จะเป็นมีตัว A นะครับ ตัว R Alpha นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นตรงนี้นะฮะก็คือเท่าเท่ากับฝั่งที่เป็นคอมแอร์เก่านะ ฝั่งนี้เรียกว่าคอมแอร์ใหม่นะครับ น้ำมันคอมแอร์นะครับ ก็คือรวมทั้งหมดนะฮะ อยู่ที่ F นะก็คือปริมาณตาม nameplate นะครับ เพราะนั้นอันนี้เป็นตัวอย่างการคำนวณน้ำมันคอมนะฮะ แรกก็เลยก็คือกรณีซื้อคอมใหม่นะครับอ่าถ้า nameplate นะระบุปริมาณน้ำมันคอม หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ อันนี้ก็คือในกรณีที่คนขายเนี่ยเติมมาแล้วนะฮะที่ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะตาม nameplate เลยเนี่ยนะครับ เราก็แทนค่า F เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ สูตร F ก็คือเท่ากับ A บวก R บวก alpha นะครับบวก D และบวก S จะเป็นสูตรตามนี้นะครับอ่าต่อมาเรามาดู A คืออะไร A คือน้ำมันคอมที่เราต้องถ่ายออกนะ ถ้าค่าออกมานะครับ A เนี่ยเป็นบวกนะต้องถ่ายออก ถ้าเป็นลบนะ ถ้า A ค่าออกมาเป็นลบก็คือต้องเติมเพิ่มนะส่วน R R คือน้ำมันคอมที่ต้องชดเชยนะครับ กรณีที่เราเปลี่ยนชิ้นส่วนพวกคอยเย็นนะคอยร้อน dryer นะฮะเปลี่ยนท่อ เปลี่ยนวาล์วนะครับ ยกเว้นคอมแอร์นะครับอัลฟาก็คือน้ำมันที่มันไหลเวียนอยู่ในระบบนะฮะก็มีปริมาณอยู่ที่ ห้ามิลลิลิตร หรือ ห้าซีซี นะครับ ส่วน D นะฮะก็คือน้ำมันคอมที่ถ่ายออกจากคอมแอร์นะครับกรณีที่เราคว่ำคอมแอร์นะครับ ส่วน S ก็คือน้ำมันคอมที่ค้างนะอยู่ในคอมแอร์เนี่ยตอนที่เราถอดคอมแอร์คว่ำนะเราจะคว่ำออกไม่หมดนะ มันจะมีค้างอยู่เนี่ยประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับเราก็มาเข้าสูตรครับ A คือน้ำมันคอมที่จะต้องถ่ายออกหรือเติมเพิ่มนะฮะ A ก็เท่ากับ F ลบ D บวก S บวก R และบวกอัลฟานะครับ เราก็แทนค่านะครับ F ก็คือตาม nameplate นะมีน้ำมันคอมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วน D นะ D คือถ้าเราคว่ำน้ำมันคอมออกมาเนี่ยได้เท่ากับ หกสิบซีซี แล้วก็ใส่ D ลงไป หกสิบซีซี ส่วน S นะครับ S ที่มีค้างอยู่นะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ ยี่สิบ นะฮะ ส่วน R เราไม่มีการเปลี่ยนท่อนะฮะ ไม่มีการเปลี่ยนคอยเย็นคอยร้อนนะฮะ ไม่มีการเปลี่ยนวาล์วไม่มีการเปลี่ยน dryer ก็ใส่เป็นศูนย์นะครับ ส่วนอัลฟาเนี่ยค่าคงที่นะครับ ก็คือเท่ากับ ห้า เราก็ใส่ลงไป เพราะนั้นผลออกมาก็คือนะครับ ร้อยยี่สิบ นะฮะ ลบนะ หกสิบ บวกยี่สิบ เป็น แปดสิบ บวกห้า เป็น แปดสิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้น ลบออกมาแล้วนะครับ จะได้เท่ากับ สามสิบห้า นะครับ สามสิบห้า ซีซี นะฮะ หรือ สามสิบห้า มิลลิลิตร เนี่ยนะฮะ คือ น้ำมันคอมที่เราต้องถ่ายออกจากคอมที่เขาเติมน้ำมันมา หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะฮะ ต้องถ่ายออก สามสิบห้า มิลลิลิตร เราถึงจะประกอบคอมแอร์ ตัวใหม่เนี่ยนะครับ ประกอบกลับเข้าไปนะครับ เพราะเขาเติมน้ำมันมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้าเราไม่ถ่ายออกนะ น้ำมันมันจะเกิน ฉะนั้นเราต้องถ่ายออก สามสิบห้า มิลลิลิตร นะครับ สำหรับคลิปนี้นะ กรณีซื้อคอมใหม่นะครับ แล้วก็ มีน้ำมันคอมเติมมาแล้วนะครับ เราจะต้องถ่ายออกถึงจะติดตั้งกลับไปนะครับ